สวัสดีค่ะ เราฟาร์มนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่กำแพงเพชร พอดีว่าเราเนี่ยมีเพื่อนอยู่ที่กำแพงเพชรเนาะแล้วก็ได้ข่าวมาว่าที่กำแพงเพชรเนี่ยมีตลาดย้อนยุคเนาะเราก็จะพามาดูกันว่าเราเนี่ยมีอะไรกินบ้างหรือว่ามีความเป็นมายังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นเราขอเดินเข้างานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็เจอกันแล้วนะคะ คนที่จะพาเราเที่ยวตลาดนะ Hi
เอ้า
นี่นะคะก็คือคนที่จะพาเรานะคะ ไปเที่ยวตลาดย้อนยุคนั่นเองค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ก็ชื่อเวฟนะครับผมวันนี้นะครับอาสามาพาพี่ฟาร์มนะครับผมไปเที่ยวตลาดย้อนยุคครับ
เราอยากจะให้พี่เวฟเนี่ยเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับตลาดให้เราฟังหน่อยค่ะ
ตลาดย้อนยุคเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับแต่ก่อนเนี่ยครับตรงนี้นะครับในอดีตเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่แบบมีการค้าที่รุ่งเรืองเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าด้วยการเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเมื่อไม่นานมานี้ก็มีการฟื้นฟูค้าขายจากตรงนี้อีกครั้งหนึงครับแล้วก็ได้เกิดมาเป็นตลาดย้อนยุคแห่งนี้ครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็จะได้กลิ่นอายของความย้อนยุคนะครับผมไม่ว่าจะเป็น แม่ค้าที่นี่นะครับก็ได้แต่งกายที่แบบว่าย้อนยุคเนาะจะนุ่งโจงห่มสบายอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะพาพี่ฟาร์มเนี่ยไปกินอาหารที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อของที่นั่นก็คือผัดไทยป้าสุภาพนะครับผม อยากรู้นะครับว่าเป็นยังไงตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านสุภาพผัดไทยนครชุมนะครับผมเรียกได้ว่าร้านนี้นะครับเป็น signature ของตลาดย้อนยุคนครชุมเลยครับถ้าเกิดใครมาที่นี่แล้วไม่มาทานสุภาพนะครับผมผัดไทยนะครับเรียกได้ว่ามาไม่ถึงแน่ๆครับผมนะฮะดูหน้าครับ น่ากินมากๆเลยฟาร์มกินเลยไหมฮะเดี๋ยวถ่ายมา แล้วครับตอนนี้เราจะมาดูฟาร์มนะครับกำลังจะกินผัดไทยที่อร่อยที่สุดในโลกกันครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบไม่ปรุงกันก่อน ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ
อ่า
ฮะ หืม
อร่อยเหรออร่อยใช่ไหม
ร้อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยค่อยๆกินนี่ทำไม
อร่อยมากทุกคน
จริงเหรอ
คือที่อื่นอ่ะ จะแบบว่าออกแนวหวานหวานหวานหน่อยใช่ไหมหวานมากหวานหน่อยถึงหวานมาก
อ่ะฮะ อ่ะ อ่ะฮะ
แต่ว่าผัดไทยที่นี่ใช่ไหมก็คือกำลังดีเลย
เออ
ความหวานก็คือกำลังดีมีแบบความหอมของมะนาวอะไรอย่างงี้ก็มีนิดนึงใช่ใช่
เหรอ กินเร็วๆเดี๋ยวเราดู
รีบกินเดี๋ยวเราจะต้องไปดูอย่างอื่นอีกเห็น่เมื่อตอนต้นคลิปบอกว่ามีการแสดงด้วยเราเห็นเวทีตรงนี้เดี๋ยวเราก็เรา
ใช ใช่ ใช่ที่เสียงดังอยู่ก็คือเป็นเสียงของ การร้องเพลงอยู่นะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของร้านนิดนึงดีกว่านะครับผมสวัสดีค่ะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถามว่า ข้าวตอกนี่ทำมาจากอะไรครับ
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดคั่วเราเอาไปป่นแล้วก็ ใส่น้ำเชื่อมแล้วก็ไปอัดมิลแล้วก็ไปอบเทียน
อ๋อเลยก็กลายเป็นข้าวตอกเลยใช่ไหมครับโอ้โหดูนะครับการแต่งตัวนี่แต่งตัวสวยจังเลยนะครับฟาร์มครับเดี๋ยววันนี้จะเห็นฟาร์มนะครับมากินข้าวตอกครั้งแรกดูซิว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือหน้าตาข้าวตอกของเรานะคะ นี่เลย
อ่า
ไปกินแล้วนะ
กินเลยกินเลย เป็นยังไงอะ
เต็มปากเลยตอนเนี้ย อร่อย มันก็จะหวานหวานแล้วก็หอมหอมไม่รู้ว่าหอมอะไร
หอมควันเทียนหรือเปล่า
หวานหวานหอมอร่อยอร่อยอร่อย
ถือว่าผ่าน
ผ่านค่ะ
อ่า อ่า
ต่อไปเราจะไปไหนคะพี่เวฟ
พามากินขนมรังผึ้งเลยครับด้านนี้นะครับผมโหกำลังทำร้อนๆเลยนะครับ
มีคนต่อคิวอยู่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าทำยังไงฮะปกติเนี่ยเราจะเห็นขนมรังผึ้งนะเป็นแบบฟูๆใช่ไหมแล้วก็มีเครื่องทำแต่เนี้ยแบบเป็นเครื่องแบบโบราณเลยอยากทราบว่าขนมรังผึ้งอันเนี้ยมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ก็มี
แป้งข้าวเจ้าแป้งสาลี
แม่เขาจะ ครับ
มีไข่ มีกะทิ มีน้ำตาล
แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องแบบโบราณเลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นสูตรโบราณคือโบราณเราจะไม่มีไส้
โอ้ย
ข้าวโพดไม่มี
ที่เป็นแบบพลาสติกพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีของโบราณจะมีแค่ไข่กะทิน้ำตาล มะพร้าวอะไรพวกนี้แค่นี้เอง
อืม
เป็นไง
อืมอร่อยอร่อยอร่อยไม่หวานไม่หวานมากแล้วก็
รสชาติเป็นไง
แป้งนี่ก็คือกำลังพอดี
รสชาติมันเหมือนที่อื่นไหม
ไม่เหมือนอันเนี้ยอร่อยกว่า
อะไรกว่าใช่ไหมผ่านไหม
ใช่ ทานค่ะ
ไป เอาละครับตอนนี้นะครับก็พาฟาร์มนะครับได้ไปกินของอร่อยๆนะครับประจำตลาดยุคของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยแล้วก็ชมบรรยากาศตลาดเนี่ยแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับหากคนไหนนะครับสนใจที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเป็นตลาดย้อนยุคนะครับผมก็สามารถมาที่นี่ได้ครับตลาดย้อนยุคนครชุมครับนะฮะจะเปิดทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ของทุกๆต้นเดือนนะครับผมแล้วมาเจอกันนะครับบ๊ายบาย
อ่า อ่า